สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับ BioShock Remaster อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เรา ได้ บูก่อน ตายยากจังวะ มาเจมาอ่ะ เอ้ย ขอนัดหนึ่ง ไป
Where did you go?
<laughs> อะไร ไม่ได้ไปไหน โอ้ย เติมกระสุนกัน อ๋อ นี่คือเนี่ย Dr. Statement Cosmetic Chantment คนแบบนี้ครับ ไปทางอื่นได้ไหมอะ
Thinning here, Jim. Every day there's less and less.
เอามา เชี่ยอะไรวะ
Sounds like another tunnel collapse.
ซอ
Welcome to Rapture, the world's fastest growing pile of junk.
เอ้ย จู่ๆก็ flashback ฉากเรา อย่างอะ
It's a little one. Here's your chance to get some Adam.
โอเค เปิดไม่ได้ สรุปคือไปทางนี้ถูกแล้วใช่ไหมแต่ลูกศรชี้ทางนู้นอะไรวะ ทำอะไรจัดแกล้งน้อง ใครยิงวะ โอ้
Stay away from her, or it is you who will be shot next.
Easy now, Doctor.
โอ้
He's just looking for a wee bit of Adam.
โห ใจเย็นเจ๊อย่ายิง ผม
Just enough to get by.
I'll not have him hurt my little ones.
It's okay, lad. That's not a child. Not anymore, it ain't. Dr. Tenenbaum saw to that.
Bitte do not hurt her. Have you no heart?
Aye, that's a pretty
ต้องสู้กับเจเขาปะ
ghoul who cooked up them creatures in the first place. Took fine little girls and turned them into that, didn't you? Listen to me, boyo. You won't survive without the Adam those things are carrying. Are you prepared to trade your life, the lives of my wife and child, for Tenenbaum's little Frankensteins?
Here! There is another way.
เอ้ยทำไมผมเห็นอะไรด้านซ้ายอะไร
Free them from their torment. I will make it to be worth your while. Somehow.
โอ้โหทีนี้ทำเป็นกลัวเจ๊ อ๋อให้เลือกด้วยเหรอเนี่ย ก็ตามล่าเธอ อ๋อ survive process ถ้าคุณช่วยเธอก็อาจจะเสียอารมณ์ไป โหน้องเขาดูกลัวมากเลยอะ ไม่ทำอะไรหรอก ถึงแม้เธอจะ เอาเข็มจิ้มอะไรไปแล้ว ข้างไหนต่อ อ๋อนี่ขวดเลือดเจไม่ต้องโยนก็ได้ผมเอาได้ตรงเนี้ย ปล่อยเธอไปอ่ะจะปล่อย คือยังไงคือต้องกดเหรอ อ๋อต้องกด Rescue Rescue โว้ยกูจะช่วยมึง
Thank you.
โอ้อย่าผลัก โอ้ยเมา เท
Tenenbaum plays you for a sap.
นบ ราม
Mr. B.
Those things may look like wee little girls,
คือเด็ก เขาเป็นปกติ
but looks don't make it so.
แล้วใช่ไหม
You'll need all the Adam you can get to survive.
บ่นอะไรเนี่ย
If you cross paths with another of them Gatherer's garden machines, make sure you pick up a new plasmid or two.
แอตลาสบ่นอะไร
Not that the price ain't too dear, of course.
เปิดได้ยังอ่ะ นี่แหละพลังใหม่อ่ะ นี่อะไรอ่ะ Engage target อ๋อ ไม่ซื้อได้ไหมอ่ะ ตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่เอาอันนี้แล้วกัน ใส่ไม่ได้กัน damage เอาอะไรออกผมไม่รู้อันเก่าทำอะไรได้แล้วอ่ะอันนี้ออกเลย เพราะว่าอันนี้ช่างมันเถอะ
You're ready now. It's time to take on one of them big daddies. It won't be easy, but it's the only way to get to the little sisters
เฮ้ย
and the Adam they carry.
There's another little sister เอ้าแต่กี้ไม่ใช่เด็กไอ้นี่เหรอเนี่ย เพื่อจะเอาอดัมจากเธอ ต้องไปตกลงกับ Big Daddy ก่อน ตกลงไงอะ
Hey, look.
คือต้องหลบเงี้ย
I'm ready for dream time, Mr. B. Hurry, hurry, Mr. Bubbles.
เข้าหรือเข้ามิสเตอร์บับเบิล สวัสดีจ้า
I can smell
เป็นมิตรใช่ไหม
Are you almost back to emergency access?
โอ้โหโอเคใกล้จะถึง emergency access แล้วทางออกฉุกเฉิน
You won't hear them coming, but he'll be there before you know it.
เฮ้ยอะไรอ่ะ What? เฮ้ยไปไหน นี่นะโยน ไปไหนแล้ว ตายแล้วเหรอ ว้า เปิดได้ยัง เฮ้ยไปแล้วเหรอ ไล่ทางไอ้ทางผีเด็กมัน ไม่ต้องไปเหรอ ช่างมันแล้วกันครับ อ๋อยังไม่ได้ช่วยหรือว่าตามล่า Little Sister ทั้งหมดในโซนนี้ อ๋อ จะยากมากการเอาชีวิตรอด คือเราต้องไป ล่าเด็กใช่ไหม ผมงงไอ้ตกลงกับ Big Daddy ทำไมผมตกลงอะไรไม่ได้หรอวะแก ผมจะช่วยอ่ะช่วยอย่างเดียวไม่ได้ไหม เขายังอยู่ไหมวะ เอ้ยมิสเตอร์บับเบิ้ล เนี่ยเสียง เท่านั้น คือไงต้องบวกกันเนาะ โอ้ โอ้ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ ช็อตกันไปดี ช็อตไปช็อตไป โหผมไม่เข้าเลยเอา electric กันเอาตะกี้ยิง electric ไปนี่หว่า เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาไฟฟ้ามาโอเค เจาะเกาะเจาะเกาะกระสุนเจาะเกาะ เว้ย ช็อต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 เติมก่อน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  โอ้ แอะแอะ โหเปลืองกระสุนด้วยชิบหาย
Go away, tacky little nothing!
มีอะไรไหมเจ๊ เสียงแถวเนี้ย อยู่ไหนวะ คือน้องบอกกับ Daddy เสียงอยู่ไหนเนี่ย ผมไปทางไหนนะผมลืมแล้วลืมทาง ไว้ดูแมปได้ดีกว่า ออกจากนี่ยังไงนะ เสียงอยู่ข้างบน แล้วผมขึ้นยังไง ผมขึ้นยังไงผมหลงแป๊บนึง เอาแล้ว ไม่เข้าทางนี้หรอ เอ้าก็ได้นี่หว่าอะไรวะ เดี๋ยวนะผมต้องซื้อของกันวะ โหซื้อได้ first aid เอาก็เอาวะ ทีหนึ่ง ถ้า Harvest เป็นไงผมขอลองหน่อย ขอโทษนะหนู แต่ว่าเคยช่วยแล้วคนหนึ่งอ่ะ อุ้ย อุ้ย เป็นอดัม ที่มันขึ้นว่าอะไรนะ ผมลืมแล้ว เหมือนเขาสอนอยู่เหมือนเป็นร้านค้าแบบของอดัมโดยเฉพาะอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ยผม แป๊บนึง จริงเปล่าป้า เอ้าทุบไม่โดนเลยชิบหาย เอ้าทำไมช็อตวะ อันนี้แฮก ขึ้นก่อน มันต้องเป็นร้านอดัมโดยเฉพาะ แน่ๆเลย ใช่ไหมผมหามัน หรือมันคือร้านนี้วะร้านล่างเหรอ ใช่ไหม เพราะนี่มันเป็นหน้าตัวตลกหมดเลยอะ ใช่ปะเฮ้ยนี่ก็ตัวตลกนี่ อ้าว แล้ว ผมไปตรงไหนฮะ เฮ้ยตัวผมอยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่ตรงบันได ฝั่งนู้นน่ะดิ นี่ไงร้านนี้ใช่ปะ เออ โหเงินพวกนี้เยอะมากเลย นี่แหละ อ๋อมันคืออัปเกรด หมด empty slot โอเคหมดละ โอเคได้เลือกกับมานาเพิ่ม Max HP กับ Max MP สินะ เอาผมไปไหนต่อกลับทางเดิม ทางเดิมคือทางไหนอะ นั่นแหละ เออใช่แล้วล่ะ ผมไม่ได้อ่านเนี่ยเลยไม่รู้เรื่อง เสียงใคร นี่ไง ผมกดจาก E เป็น F อีกแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรได้ฟรีเหมือนกัน ไปได้ที่เดียว แสดงว่า เงินจริงมันหายากกัน ต้องไปเอาไอ้ ชิ้นอดัมมา ก็คือช่วยกับ Harvest Harvest คือเราไม่ได้ช่วยน้องให้เป็นปกติ เอาเป็นว่าผมจะช่วยรัวๆเลยนะตอนนี้
Now you've had the pleasure of Andrew Ryan's company. He's the one who built this place, and he's the one who ran it into the ground.
โห
Nobody knows exactly what happened. Maybe he went mad. Maybe the power got to him.
นี่คืออะไร
Maybe he just decided he didn't like people.
What the fuck is this shit?
Whichever way you slice it, good men died.
คือ manage ได้เหรอ
His family's in a submarine hidden in the foundation of Fontaine Fisheries.
อ๋อ manage ได้ โอเค ดูนี่ อ้าว เอาอันนี้ดีกว่า โอเค ที่เหลือไม่น่ามีอะไรละ ใครอ่ะ
What calls in my garden?
อ๋อไอ้ป้าตะขอ มาแล้ว
The days go by like wind.
เราควรบวกไหม เอาเป็นว่าผมจะช่วยน้องเขา เฮ้ยถือปืนด้วยวะ แป๊บนึงนะ ใส่อะไรเยอะนะกระสุนเนี่ย เชี่ยบวกได้ไหมเนี่ยมันอึดกว่าตัวที่แล้ววะอ๋อหน้าตาแม่งเปลี่ยน กูจะช่วย น้อง โอ้ โอ้โอ้ ไม่บวกแล้วได้ไหม นี่แหละมันบั๊กแล้ว เรายิงแค่ช่วงนี้พอแล้ว รอใจเย็น เปลี่ยนกระสุนก่อนเอาอันนี้เดี๋ยว เฮ้ยคีกระสุนแม่งเฉียด เขาเรียกว่า snap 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 ตายเหอะตาย
Why won't you move, Mr. Bubble?
ช่วยลูกฉัน กูช่วยมึงนะเนี่ย อ๋อช่วยโอเค
Thank you.
กระสุนหมด
Thank you for helping me.
แหมตะกี้มันสั่งฆ่ากูสัตว์ โทษหยาบไปมั้ยเนี่ย อ๋อนี่ลูกระเบิดปะ มึงนะขอกลับฮิวกัน โอ้ตายแล้ว อ๋อแฮกก่อน ขอถูกๆหน่อยครับเฮีย แล้วที่พังนี่ทำไงได้วะเนี่ย กันขึ้นกัน ออกมา โหท่อพังเยอะใช้ได้เนี่ย นี่มัน หยันขึ้น อย่างนี้สิ อย่างนี้ โอเคเรียบร้อยแล้ว ฮิว nice เติมมานะ มันใช้ได้อีกทีหนึ่งอยู่นะ เก็บอะไรได้ไหม อันนี้ไม่อะไรเก็บปะ เก็บแล้ว ข้างล่างเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย โอ้ยกดผิด power ใจเย็นเฮียใจเย็น ยังไงได้เติม ดูข้างล่าง โอเคมาฟาร์มกัน ขึ้นได้ไหมเนี่ยไม่ได้ชิปหายแล้วป้อมนั้นจะกลับมาไหมเนี่ย โอ้กูจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยอย่านะป้อม โอเคอยู่กัน โอเค เอ้า เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่ามันอ้อมมาได้อะ น่าจะใช่แล้วจังหวะนี้ หรือเปล่า มีอะไรให้ใส่ไหมยังไม่มี เฮ้ย เชฟ ดูนี่กัน อ๋อได้จริงด้วยฮะอ้อมมาได้ โถย เสียงเก็บอะไรวะเนี่ย เฮ้ย หลบไม่ทันว้าย เฮ้ยพังไม่ได้ด้วยหรือได้วะ ใช้กัน โอเค ซื้อ เอายาก่อนก็ได้ยาให้หมดแล้ว กระสุนพิสโตลไม่มีแล้วเหลือมาชีน แถวนี้มีอะไรเก็บไหม แฮก แฮกสิครับ ไม่ใส่หรอกคงโค้ด โอ้โหยากเว้ย แป๊บนึงนะ สติสติ ทางนี้ทางนี้ เอาตรงนี้ไปไม่ได้ เชื่อเดี๋ยวอย่าเพิ่ง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ค่อยๆคิด นี่ไงเรา ได้อะไรครับเนี่ย โอเคได้อยู่ ได้ยาด้วย คนเนี่ย เก็บไม่ได้เป็นแค่แบบฉาก อะไรของลุงวะเนี่ย นี่คืออะไร ช่างมันอควาเรียมอะเนี่ย ผมไปไหนต่อ เอ๊ะอ๋อทางนี้ อ๋อ
Who can blame a lady who craves variety?
ว่าไงครับป้า <laughs>
And one day the gentleman stopped calling.
อ๋อเจ๊จะขอพูด ตึงกง
Atlas radioed on ahead. Says you were looking for an invite to the Feathers.
ทำไมผมรู้สึกพานที่ผมพูดน้อยอย่าง
I said,
เพราะมันดึกแล้วด้วย มั้งฮะ
if you heads up to the
ขออภัยด้วยเพิ่งมาภัยตอนท้าย
and find old Peach a research camera, maybe
<sighs> หมดยาวอีกแล้ว
invite.
เอ้า
What was that? My friend, you are fucked.
อะไรวะ ยังไง อ๋อเดี๋ยวงั้นใช้เทเลได้ เจ๊อย่าเพิ่ง อ๋อแค่นี้เหรอ นี่บอดไฟแล้วเหรอเนี่ย
Too tough for you. Look on the belt. You'll find something
เฮ้ยเก็บได้ดิ
you alive in my
ใช้นี้เก็บได้ไหมไม่ได้
say so.
นี่มันยังคัดซีนอยู่วะ เมื่อกี้มันขึ้นปุ่ม E ให้เก็บได้
Grown man jumping
โอ้ยเก็บของ
Fontaine's dead, and everybody knows.
เฮ้ยมันกดนี่วะ
Oh, Christ, even Ryan.
แอดลาสกูจะเก็บของเนี่ย
We got work to do.
จะ เก็บไม่ได้ เดี๋ยวต้องเติมไฟฟ้าเติมให้นะ ไม่ช่วยหาเลย เก็บยังไงเก็บไม่ได้ เก็บไม่ได้ กระสุนมัชชินกันเลยเนี่ย ช่างมันแล้วกันครับ เอาว่าสำหรับ BioShock part นี้ผมขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมสำหรับ part หน้าจะเป็นยังไง ก็รอติดตามชมนะครับ อ๋อแป๊บนึงลมขึ้น สำหรับวันนี้เจอกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม